สวัสดีครับ พบกับ Channel Artornative กับเกม One Piece Bounty Rush ครับผม ก็สวัสดีเพื่อนๆ สาวกเกม One Piece Bounty Rush อีกครั้งนะครับผม ในวันนี้นะครับผมก็ได้จะมาแนะนำนะครับ ได้จะมาแนะนำเป็นไงนะครับ จะมาแนะนำเกี่ยวกับเหรียญนะครับ เหรียญเกี่ยว เหรียญที่ผมได้กดเข้าไปดูในเพจนะครับ ว่าถ้าเราจะใส่เหรียญให้โรเจอร์ ให้ลูฟี่รอให้ ตัวละครที่แบบเน้นสายโจมตีเนี่ย นะครับ จะเป็นเหรียญแบบไหนบ้างและเหรียญไหนนะครับ ที่จะเหมาะกับโรเจอร์นะครับ ในความคิดของผมนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ก็คือเซตแรกนะครับที่คน ทำได้ง่ายมากๆนะครับ ก็คือเป็นเซต3ลูฟี่นะครับ เซต3ลูฟี่นี้นะครับ คุณจะได้อะไรนะครับ คุณจะได้ tag ครบเลยนะครับ tag ครบเดโรซ่านะครับย่น cooldown เร็วขึ้นนะครับ 20% นะครับ skill 1 skill 2 ก็ 20% นะครับย่น cooldown หลบหลีกอีก 10% ความเร็วก็ชิงสมบัติเพิ่มขึ้นนะครับ สร้างความเสียหาย 10% นะครับ เมื่อครองสมบัติได้น้อย สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก 10% เมื่อไม่มีพวกโอ้โห คือต้องบอกว่าสาย damage เนี่ย เซตเนี้ยโหดมากนะครับ ย้ำเลยว่าโหดมากนะครับ เป็นเซตที่ แบบตีแบบกระจุยกระจายนะ damage แรงมากนะครับ ก็เป็นเซตที่โอเคนะครับ ผมใช้เซตนี้มา นานมากนะครับ นานมาก นะครับสำหรับคนที่ไม่มีเหรียญลูซี่เราก็ใส่เป็นเหรียญลูฟี่2ปีก็ได้ นะครับ แต่เราจะไม่ได้ tag เดโรซาเท่านั้นเอง นะครับ เซตที่2นะครับผม เซตของ โบอาแฮนค็อกนะครับ เซตนี้นะครับเราจะได้อะไรบ้างนะครับย่น cooldown 14% นะครับ แล้วก็ย่น cooldown skill 2เร็วขึ้น ความเสียหายได้รับลดลงนะครับ ก็จะถึกขึ้น หลบหลีกได้กับตันได้นะครับ แล้วก็สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น ก็จะคล้ายๆลูฟี่ เหรียญ3ลูฟี่ แต่จะด้อยแค่ว่า ตรงนี้จะไม่ได้นะครับ อันนี้เป็นชุดว่ายน้ำใช่ไหมเรา จะไม่ได้ tag หมู่เกาะชาบันดี้เป็นผล3เซตนะครับ แต่ว่า เซตนี้โหดมากนะครับ เพราะว่าอันดับแรกคือย่น cooldown เร็วขึ้น 13% นะครับ เมื่อครองสมบัติได้น้อยกว่าทีมศัตรูนะครับ หมายความว่า อะไร หมายความว่าถ้าเรา ครองสมบัติได้น้อยนะครับ มันจะย่น 13% นะครับ รวมกับอันนี้ฮะ รวมกับอันนี้ 14% เป็น 27% เยอะไหม เยอะนะ27%เลยนะ ใช่ไหม มีแค่นี้นะครับ แล้วก็สร้างความเสียหายนะครับ เพิ่มขึ้นนะครับ หมายความว่าเราจะ cooldown 27% สำหรับถ้า เทวาอาสันนะครับ เป็นอะไรที่โหดมาก นะครับ และเซตสุดท้ายนะครับเป็นเซตที่ผมได้ทำขึ้นมาแล้วก็ มีคนแนะนำเข้ามาว่าเซตนี้เนี่ย เน้น cooldown หนักๆเลยนะครับก็คือเป็นเซตของ กดเข้าไปอย่างนี้ดีกว่าเป็นเซตของนี่ฮะ จริงๆก็ เห็นบางคนใส่เหรียญเลลี่นะบางคนใส่เหรียญเลลี่นะครับแต่ผมจะใส่เป็นหนวดดำนะเพราะอะไรเพราะว่า หนวดดำเนี่ย ถ้าเรานะครับอยู่ในเขตสมบัติทีมตัวเองเนี่ยมันจะ cooldown 13% เว้ย หมายความว่าถ้าผมยืนธงอ่ะผม cooldown แน่นอนแล้ว 13% นะครับ ผม cooldown แน่นอนนะครับรวมถึง นะครับผมได้สงครามมารินฟอร์ดอีก 14% นะครับ ก็จะเป็นทั้งหมดเท่าไหร่จะเป็นทั้งหมดตอนนี้นะครับเป็น 27% นะครับเป็น 27% สำหรับ ถ้า skill 1นะ นะครับแต่ tax จะน้อยนะครับ tax จะน้อยผมบอกก่อนนะครับ tax จะน้อยมาก นะครับอันนี้เราก็จะได้ความเร็วชิงสมบัตินะครับความเสียหายได้รับลดลงก็จะมีถึกขึ้นมานิดนึงนะนิดนึงนิดนึง นะครับทีนี้มัน cooldown จากนี่ด้วยนะครับถ้าเรา kill ได้ นะครับเมื่อกี้27แล้วใช่ไหมเรา kill ได้เราจะได้อีก 8% ของเหรียญโรเจอร์แล้วก็เหรียญแชงอีก 8% เราจะได้อีกทั้งหมด 16% นะครับ 16% บวกกับ 27 เป็นเท่าไหร่ครับ ก็เกือบ 50% นะประมาณ 50% ป่าวะ นะบวกเลขไม่เก่งนะ ก็ ประมาณนี้นะครับซึ่ง ผมได้เอาเหรียญนี้ไปใช้ดูแล้วนะครับผมปรากฏว่าผมปาดตาย2ตัวผมสามารถปาดต่อได้เลยนะครับปาดต่อได้ทันทีนะครับถือว่าเร็วมากนะครับยิ่งยืนในธงแม่งยิ่งเร็วฮะ ผมบอกเลยว่าโหดมากครับเหรียญนี้โหดหรือเปล่าผมจะปัจจุบันนะครับผมได้ใช้เหรียญนี้แล้วนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะมา ไต่แรงกับเหรียญนี้ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ สำหรับโรเจอร์ของผมนะครับนี่ฮะ ผมได้ใช้เหรียญเซตนี้แล้วนะครับ ก็ มันจะ cooldown เร็วอย่างว่าหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราไปชมกัน
俺と一緒に世界をひっくり返さねえか。おでんに候。
เอาละครับ มาดูกันว่ามันจะ cooldown ไวอย่างที่เขาว่าหรือเปล่านะ เป็นงานจริงนะเพื่อนเรา หยุดกัน ไม่โดน <laughs> บัฟอะไรไม่ได้เลยชีวิต อย่างนี้ไม่คิวฮะไม่ถ้าไม่คิวก็ cooldown ยังไม่ ขอค่าได้ไหมขอค่าได้ไหม ขอค่าได้ไหมนี่ cooldown เร็วนิดนึงฮะเร็วป่ะเมื่อกี้ จะชิงกระชิง ดีมากครับหลบได้ดีมาก ถ้าเป็นสีแดงไม่ต้องกลัวก๊อตนะ สวย สวยโอ้โห มันโถมันลดบัฟเราอ่ะเพื่อน ผมยืนในธงกันนะยืนในธงมันจะ cooldown ไวฮะ 14% นะตอนนี้ผม cooldown 14% นะครับ skill 1นะ มาแล้ว หนีไม่รอดหรอกหนีไม่รอดหรอกจะ โอ๊ย ไอ้ก๊อต ผมยืนในธงก่อนจะได้ cooldown ไวมีเนื้อให้ผมเยอะนะมีเนื้อให้ผมเยอะ ฟิว เนี่ยครับ cooldown ไวปะ ก็คือเมื่อกี้ก็คือครึ่งหนึ่งเลยนะเมื่อกี้คือครึ่งหนึ่งละ ผมรอปาดแนวหลังดีกว่า เป็นไง cooldown ครึ่งหนึ่งฮะ เร็วมาก ผมยืนในธงด้วยผมยืนในธงด้วย ชิคึง ชิคึงตายแหลกครับตายแหลก cooldown มันอะไรวะเฮ้ย โดนอะไรเนี่ย cooldown ไวมาก ชิคึง เกือบตาย รอ เพื่อนมารอเพื่อนมา ตายแล้วเหรอโอเคครับ โอเคครับก็ประมาณนี้นะสำหรับการลด cooldown นะครับผม นี่ก็เป็นเหรียญลด cooldown นะครับ เมื่อกี้เวลาปาดไปมันก็จะ cooldown ประมาณ 50% นะเกือบ 50% นะ ก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับแล้วก็ ถ้าเราปาดตาย2ตัวผมบอกเลยว่าคุณปาดซ้ำได้เลยครับคนจะบอกว่าคุณใช้โปรแน่นอนนี่ฟึบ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  ชิกิ้งชิกิ้งอยู่อย่างนี้เลยนะครับถ้าคุณไม่โดนเขาปาดตายก่อนนะ นะก็คลิปนี้มาแนะนำเทคนิคประมาณนี้นะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับคุณใช้กับตัวละครอะไรก็ได้นะใช้กับ ฟี่รอก็ได้นะครับใช้กับเลลี่ก็ได้นะครับ ใช้กับ สายหมัดเก่งๆได้ทุกตัว เหรียญนี้ผมแนะนำแต่เหมาะกับโรเจอร์ที่สุดเพราะว่าโรเจอร์มันปาดโชว์ตายนะแชงก็ได้นะแต่ว่าแชงเนี่ย แชงมันมีเคาน์เตอร์ไงใช่ไหมมันก็เล่นได้นะครับมันก็เล่นได้นะครับเอาเป็นว่าเหรียญนี้ถ้าคุณชอบกดไลค์ให้ผมหน่อยแล้วกันนะ นะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปเทคนิคดีๆให้เพื่อนได้ ตื่นเต้นกันใหม่นะโอเคนะครับงั้นผมไปก่อนนะครับสำหรับ Channel Artornative ฝากไว้ด้วยนะครับฝากติดตามด้วยนะจ๊ะไปแล้วจ้า